เป็นมวยไทยมวยสากลท่านชอบ ลูกศิษย์ลูกหาเป็นแชมเปี้ยนมวยไทยมวยโลกนี่เยอะ นะครับมากรรมการตัดชกใหม่ครับ
นี่ครับ ซ้ายศรินดาครับ แต่ว่าขวัญข้าวประเภทถอยหลังในตัวปลอม
โอ้ยครับ
ถอยหลังไม่ได้พลาดตัวเล็กเมืองเพชรบอกเนี่ยมาบัดมาแล้วครับ
มาแล้วครับ
ฮุกซ้าย ใครใครรู้จักอดีตเขาซ้ายเนี่ยดูคนนี้ครับ
นี่ครับ
เขาซ้ายประเภทมวยหญิงนี่ประเภทถอยไม่เป็นครับ รัดแล้วนี่ครับ
นี่ครับมาเป็นพายุลูกใหม่แล้วครับ โอ้
ซ้ายศรินดา
ยครับ
ซ้ายหนักเหมือนกันนะ และกำนัน
ศรินดานี่แข้งไม่เหมือนหญิงแล้วครับ นี่ครับขวัญหน้ารถถัง เมืองนนท์ตัวใหม่ครับ
นี่ครับดูกันยาวๆครับคู่นี้ครับ
นี่ครับ
ต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำใครจะไปก่อนครับดูครับ ฮุกซ้ายเสียบซ้ายมาศรินดาบัดมาบัดมา
นี่ นี่เป็นไง
อ้าวเดี๋ยว
นี่ครับ
กรรมการศรีปราดนับเลยครับ six seven แปดมาต่อครับ
เอาแล้วครับรถถังเดินแล้วครับขวัญข้าว นี่ครับขวางหน้าไว้ ทำอะไรไม่ได้ครับกรรมการต้องแยกตัดชกไป เอาแล้วสิครับอย่างนี้ครับ โอ้โหครับศรินดามากเลย นี่ครับเอามาอีกครับ
แล้วครับถ้าถึงสามครั้งในเกมจะยุติโดยอัตโนมัติครับ
นี่ครับมาอีกแล้วครับเดินมาขวัญข้าว ต่อยหมัดซ้ายหมัดขวาหมัดซ้ายหมัดขวาซ้ายขวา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 เสียชีพเสียชีพไม่ใช่เสียสัตว์
เอ้ ยพัดมาลานะครับ พัดมาลามาแล้วครับกำนัน
นี่ครับ
ถอยไม่ได้เอาศอกไป
นี่ครับศรินดา
ต้องแรกเลยเอามา
หนามยอกเอาหนามบ่งซะแล้วครับ
ครับ
เฮ้ยหมัดซ้ายครับขวัญหน้าศรินดาว่าไงตั้งศอกด้วย
นี่ครับ ศอกจากศรีสะเกษถึงไม่
ดุยมา
นี่ครับ
เอาเลยสิครับอย่างนี้ครับ นี่ครับขวัญหน้าว่าไงจับได้ไม่ได้เจอ
โอ้โหขึ้นกันคอเลยอะ
โอ้โห นี่ครับ นี่ครับศอกมาแล้วครับมา มาเลยขวัญข้าวบอกมาเลยเสียไหมเสียไหมเสียไหมมาเรียบร้อยเลยครับ
โอ้เมืองเพชรคือแชมเปี้ยนครับ